สวัสดีครับ วันนี้มีของขวัญมาหนึ่งกล่องครับ เป็นของ อ่าป้าแอนรีมแกะนะครับ เป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าวันนี้อ่าป้าแอนจัดมาเต็มเลยเป็นเสื้อกันหนาว อ๋อเสื้อนี่ของ เดี๋ยว เปิดมาให้ดู อ่า ตัวหนึ่ง ฮะนี่เป็นเสื้อของ น่าจะเป็นของ <laughs> นาโนะเนี่ย โอ้อย่างเท่เลย ก็มีเสื้อ สีดำ สีเทา ครับผม มีสีแดง มีเสื้อสีแดง เหมือนเสื้อฮิปฮอปอะครับผม เสื้อฮิปฮอป สีแดง แล้วก็มีเสื้อ โอ้โหพรางชมพู เป็น คล้ายๆลายทหาร โอ้โหพรางชมพู โอ้วันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเด็กๆจะใส่อะไร เดี๋ยวติดตามก็แล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็มี มี สีหวานๆที่เขาเคยใส่ ขอบคุณมากครับป้าแอนครับ นี่ของจากป้าแอนนะ โอเค อ่ะซอมบี้ แต่ซอมบี้ต้องอันนี้ก่อน ต้องเช็ดตัวก่อนเขาถึงจะใส่ เดี๋ยวลุ้นนะเนาะว่าซอมบี้เขาจะใส่สีอะไร โอเค ขอบคุณมากๆ ซอมเธอขอบคุณไหม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณที่อ่าซื้อเสื้อผ้าให้หนูค่ะ อืม ขอบคุณมากครับทุกคนก็ขอบคุณมากครับป้าแอน อืมดูคุณนาย วันนี้คุณนายเขาเสริมสวย กินข้าวเสร็จแล้วเขาเสริมสวย เขาก็จะมานั่งตรงโซฟา ตรงเนี้ยทุกวันทุกคน เขาจะมานั่งดูทีวีกับผม ผมก็จะเปิดข่าวบางทีเขาก็จะดู ดูมั่ง เสริมสวยมั่ง บางทีก็มาสะกิดผม อืม อืมยังไง <laughs> นั่งคิดอะไร นะคุณนายคิดอะไร อืม คุณนาย คุณนายเขาคิดเรื่อยเปื่อย เขาคิดถึง อะไรนี่ซอม อืม พรุ่งนี้เธออาบน้ำนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่ออาบน้ำให้นะ พรุ่งนี้ถึงคิวเธอแล้วอาบน้ำอืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาบน้ำให้คุณนายก่อน ไม่ได้อาบมากี่วันนะ โอ้สี่ห้าวันแล้วมั้ง เป็นห้าวันแล้วเนี่ย ต้องอาบแล้วนะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจัดเต็มให้ โอเคครับผม ทุกคนพอดีผม จะได้เช็ดตัวให้ อ่า ซอมเลย ซอมจะได้ ใส่เสื้อเลยเนาะ เช็ดตัวเสร็จแล้วก็ใส่เสื้อ ไม่โทษทีโทษที ท้องด้วยท้อง ยกแขนหลังทุกคน อืมอืมโอเค เดี๋ยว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  โอเคใส่เสื้อตัวไหน อากาศมันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะตอง อ่า แต่ตัวนี้ก่อนนะอากาศมันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ โอเค เป็นไง สวยไหมดูดิ สวยไหม โอเคไอเสื้อหนาวนี้ไว้ใส่ตอนไออากาศหนาวมันไม่ได้หนาว โอเค มาใส่แล้วทุกคน ใส่เรียบร้อยแล้ว ใส่สร้อย อ่ะ ใส่โบคุณย่าด้วยอืม สวยมากค่ะ สวยไหม สวยไหมดูดิ โอ้สวยมากจ้ะโอเคทุกคนเห็นไหม ขอบคุณครับ สวัสดีสามสาว สามสาวทำอะไร วันนี้ใส่ชุดใหม่ ยังไงนะนกมองอะไร สวยไหมนกลายพรางแหมใส่ เชฟเลยนะกำลังดีเลยนะ คุณนาย คุณนาย เขาจะต้องกินชิ้นสุดท้าย คือเด็กๆวันนี้กินได้คนละสองชิ้นเนี่ยคุณนาย เขาได้ชิ้นเดียวแต่เขาลีลากินเนี่ยมากินอวดตอนสุดท้ายแล้วนาโนะก็จะทำหน้าอย่างเงี้ย ทำหน้าแบบ เซ็งๆ ตอนนี้ก็สามสาวก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ใส่ชุดลายพรางแหมนาโนะพอดีทำให้ใส่เสื้อตัวเล็กทำให้หุ่นดีเลยนะแหมดูหญิงใหญ่เสริมสวยดิแหมเนาะอะไรของเธอจ๊ะ <laughs> แหมพอเข้ามาในห้อง วี ไอ พี แล้วแบบสงบเสงี่ยมเลยนะเนาะทำเป็นผู้ใหญ่มากผู้ใหญ่เหมือนไส้อืมอ่ะแล้วไงอะคุณนาย คุณนาย หมวกหลวมเหรอนะคุณนาย คุณนายเขาแบบไม่ไม่เหมือน แบบเวลาอยู่ ไม่เวลาเขาอยู่คนเดียวเขาอ้อนอยู่คุณนาย แต่เวลาเขานอนเขาก็นอนนะ เนี่ยอย่างตอนเย็นเขาจะนอนแม่คุณนาย คุณนายแม่ขอมือพ่อขอมือไหนคุณนายมืออืมเขาเสริมสวยเขาบอกว่าอย่าอย่าพึ่งพ่อหนูเสริมสวยอยู่โอ้ยโน้ทำไมแข้งขาเธอยาวอย่างเงี้ยอืมแข้งขาเธอยาวจังเลยอ่ะอืมหญิงหญิงอ่ะตาหอมแก้มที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 อืมขอบคุณค่ะตาเนาะตาหอมแก้มทีอืมจ้ะขอบคุณค่ะหญิงใหญ่นะอืมหญิงใหญ่หอมนี่ทำเป็นเอ๋หอมเสร็จแล้วทำมันเนี่ยเนาะเขามองแม่เขาเลยไอ้แม่แม่ทำตัวคิกขุนะดูน้องคนนอนจำเบ้าเลยแข้งขายาวกันหมดเลยทุกคนโอเคมีคนถามนะไอ้ที่นอนใหม่ของใครนี่คือของอ่าของป้าหนุ่ยของป้าหนุ่ยครับส่งมาครับผมโอเคอะไรเธอเมื่อกี้ได้ยินเสียงเสียงเธอนี่เด็กๆเขาก็รีแลกซ์ของเขาไปอ้าวหญิงตานึกว่าเธอนอนแล้วนะอืมนอกขอนอนไปเป็นตื่นแล้วดูเลยดูทีวีนอนเถอะนอนเถอะนอนนอนเนาะ เนาะทำไมเธอทำหน้าอย่างนั้นนะแหม เธอทำหน้าเหมือนเป็นสาวแอร์เลยนะเอ๋ หนาวเหรอ ไม่เห็นหนาวตรงไหนเลย เดี๋ยวตาไปเอาผ้าห่มมาห่มให้ แต่ไปเธอมองอย่างนั้นนะ เธอมองอย่างนี้ ดูเป็นเป็นผู้ใหญ่เลยนะ พี่พี่เนาะ พี่เนาะ พี่เนาะ ขอมือหน่อยมือมือ สอนง่ายนะเอ๋ เขาฉลาดเนาะ หญิง หญิงอะไรลูกฮะ ตา อืมอันนี้ตาไม่เล่านิทานเหรอไม่เอาอ่ะหญิงเธอ ฉันเล่าเธอก็ไม่ฟัง อ่ะดูทีวีไป คือเขาดูทีวี ดูบ้านเมืองของญี่ปุ่น หญิงหญิงเราไปเที่ยวไหม หญิงน่าจะไปเที่ยวกับตาได้นะ เนาะ น้องคือขมวด พาหญิงไปก็เธอ เธอกากันนะเนาะฉันควบคุมเธอไม่ได้ ถ้าเธอไปกระโดดรถชนทำไมฉันจะทำยังไง ฮะทำยังไง อืมตารักพวกเธอนะอืม ตาบอกไม่ได้หรอกว่าตารักแค่ไหน ถึงเวลาพวกเธอก็จะรู้เอง โอ้ยซอมเธอฉันหันมานี่เธอตาโบลเลยอะไร อะไร อืมดูรู้โนก็รักตาเออจ้ะ แต่ก็รักโนรัก หญิงรักทุกตัวเลย รัก รักนำโชครักพี่มาร์ครักแจ็คสัน รักแม็กกี้รักมาเวลเรารักทุกคนเลยเราต้องรักกันเราเป็นพี่น้องกันนะลูกนะ เราเป็นพี่น้องกัน น้อยมากนะลูกที่เราจะ พี่น้องเราจะได้อยู่ด้วยกันเนี่ย ลูกว่าไหมล่ะอืมพอเรามีบุญเราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องรักกันเข้าใจนะโน้นะ ตัวเองอ่ะเป็น รองหัวหน้าตัวเองก็ต้องดูแลอืมโน้แต่เธอตาชั้นเดียวอ่ะ ไม่เหมือนแม่เธอแม่เธอตาสองชั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนายคุณนายตาสองชั้นนะ คุณนายคุณนายเขาจะตามแบวกันเนาะ อะไรเนาะ อะไรเธอ อืม จริง ฉันก็นึกว่าพวกเธอนอนกันหมดแล้ว หญิงว่าไงลูก หญิงไงหญิงก็ตาสวย หญิงมีมีคิ้วด้วยหญิงตาเหมือนคนตาสีน้ำตาลนะเนี่ยเนี่ยตาเหมือนคนมากหญิงนะตาสวยหญิงหญิงตาสวยมากเลย ตาสวยเหมือนเม็ด เม็ดอะไรเม็ดแตงโม ตา อืมตาเล่านิทานให้หนูฟังหน่อยดิ นิทานอะไรอะหญิง นิทานอะไร หญิงจะฟังอะไรอืมวันนี้ตาไม่มีอารมณ์เล่า ตาร้องเพลงให้หนูฟังโหหญิง ร้องเพลงอะไรเธอเนี่ยไม่ให้ฟังเอ้าอะไรของเธอ อะไรของเธอ อะไร โอเคทุกคน ฝันดีนะ ฝันดีนะ ฝันดี